รู้
เอา
มาแล้วครับ ปลาสดๆจากบ่อ ได้ปลาดุก
บอกก็มีค่ะ
ได้ปลาดุกด้วยนะครับวันนี้
เอาเดี๋ยวมันยาวเขาหากันตาเหลือกตาปิ้งเขาไม่ดี
ตัวนี้ ครึ่งโลได้นะ ตัดหัวทิ้ง แยกไส้
อุไส้ครับอุไส้
ไส้ ไส้ทั้งขี้นะครับ แล้วก็หัวไปที่หนึ่ง
ต้มครับต้มยำ
ต้มขมปลาป่ะ
ต้มขม
เจ็บอ่ะ
เกลือ เกลือใส่ขี้ปลา สองช้อนชา
มะนาว ผักป้อม
ใส่เกลือแล้วก็
มะนาวป้อม
อุ่นไฟให้สุกอ่ะใช่ป่ะ
อืม
สองอย่างเนี่ยจ้ะ
เออ
ซี่โครงปลากับหัว ใส่พริก ตะไคร้ ข่าไม่มีเหรอ
ขายังไม่หั่นใส่
เอาข่าไม่มีเหรอ
ขายได้ฟูเตอร์
อ๋อมีแค่นี้ใส่แค่นี้แหละครับ ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็มีนะ
จะเอาก็ล่ะ
มะเขือพวงเราอ่ะมีอยู่หน้าบ้าน มะเขือพวงมีบ้านมีหมดเลย
ที่ปลาใส่
หาเงินสักพักก่อนพอได้ตังค์ค่อยพากันมาใหม่
โอ้ควันท่วมจอเลย
ตามมาแฝกนะ
ต้มขม
ขี้ปลาที่ใส่เกลือ ชูรส
เรื่องอยู่ในห้อง
วนให้ร้อน
ถ้ามันอยู่กับชมพู่แล้วมันยาวแม่มันบ่นอยู่ให้
ใส่กับพริก
ชูรสอยู่ไหน
ซี่โครงปลา
ช่วยกันเลี้ยงน้อง
ชูรส
มันเอาไม่ไหว
ของฝาแดง
นี่บอก
เดี๋ยวพี่ก็ลืมให้แกมาด้วย
ผงนัวผงนัว ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่นักอร่อยนัก
มันเร็ว
ปลา
นั่งนั่งพักตัวย่า
ตัวมันเค็ม
ใส่เยอะนะครับป๋า ไตวาย
ลงลงไปทานมันบัว
โอ้น้ำดำ
บัว มันไม่มีพ่อมันคอยต้มให้หนามันต้องทำคนเดียวต้อง
เป็นไงครับ
คนเดียวมันนั่นแหละ
เมาแล้วค่ะรถนักเรียนเห็นหน่อย
ขมอ่ะ
อร่อยแล้ว
แต่ไม่รู้มันอยู่นะ มันแข่งกับหมาว่า
เดี๋ยวลองมั่ง
หมาตัวแก่แก่แก่มาไล่
ชิมหน่อย
หมาก็ตั้งท่าดีไปแก่ขี่รถเครื่องหรอก ขับคุยกันเลยพอมาสตาร์ทรถมันก็เอาแหละหมากับแก่
อืม
มีตาย
เหมือนจะขมเหมือนจะขมแต่หวาน
ไปเสิร์ฟได้เลย
มีหวานนิด
ดีก็สุก
ๆเสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู ต้มขมปลา
คนหายอยู่ลอยคออยู่ในน้ำ
ต้มขมต้มขมขี้ปลา
ปลาขอปลาเลี้ยงสักตัวหน่อยอยู่ไหนไป
มีแล้ว แม่เขาทำหมดแล้วนี่เดี๋ยวรอ
โอ้ควันท่วมไปแล้ว ไอ้น้ำจับ
รอรอ
เออรอชุดนั้นก่อนเมื่อกี้ป้ามาจะได้ถุงตัวน้อยๆเลยไม่เอามาสักกำ มันจะตายกินกันนะ
อ่ะ เอาไป ช้อนไป
กินปลามาครึ่งโล มันทำงานไม่กี่เดือนหรอกว่ะสองสามเดือนอะ
อ้าวชิมเบิง
เออทีนี้
ต้มขมขี้ปลานิล
อืม
นินนินมาทีหลังอะเนาะ
ไม่ได้ไม่ใช่ปลาที่เลี้ยงขี้หมูนะครับปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ
จากบ่อโน้นนะครับ รับรองว่า
เป็นไงฮะ
อร่อย
ขมเอง
ไม่คาว
ขมมาก
เป็นไงครับ
ใส่เยอะ
ขม
เอาต้มขมก็ต้องขมสิครับ
เออขม
อืม
ต้มขมขม
ต้องต้องมาเถียงเขาคุณ
เอ่อต้มขมจะให้มันแซ่บเหรอครับ
ต้องเถียงเขา
กูไม่เถียง
กูบอกว่าผมไม่เถียงเหรอ
อืมกูบอก
แต่ในความขมมันมีความหวานนิด หวาน
มันขมขมหวานหวานใช่ไหม
อืมโอ้โหลืมไป
เซฟเราสั่งตรงมาจากนั่นนะครับ
อ่า
เยอะละเยอะละเผือกนี่
กรุงเทพ กรุงเทพกรุงเทพเยอรมนี
ไม่ใช่แถวหนองคายสกลเหรอครับ
อืมกรุงเทพเยอรมนี
โอเคครับเสร็จได้แล้วหนึ่งเมนู